อัปเดตปลาที่เราเลี้ยง กันอยู่นะว่าเป็นยังไงบ้างไม่นับตัวที่ตายแล้วนะครับ มาเริ่มอันนี้ก็จะเป็นบ่อปลา นี่ครับทุกคนนี่จะเป็นนี่ครับ มีสมาชิกใหม่มาด้วย อันนี้จะเป็นที่ได้มาจากเมื่อวานก็คือตะเพียนเงินตะเพียน ทอง ในส้ม ในดำแล้วก็ขยงกับสวายสวายตายแล้วนะ แล้วก็ปลากัดอุชะนี่ก็ปลากัดนะ ปลากัดอันนี้ นี่อันนี้จะเป็น กดทองคำกับ เควิน แล้วก็อูโน่แอบอยู่ แล้วก็อันนี้เทวดาตัวหนึ่งกับอันนี้ พออีกก็ตัวหนึ่งก็อยู่ในนี้อีกตัวหนึ่งอยู่หน้าบ้าน นี่ก็จะเป็นดุกแพนด้าตัวใหญ่ นี่แมวกระดงสูงนะ เลี้ยงเท่ากันกับนี่เลย แล้วก็ สมาชิกใหม่ปลาคาร์ฟพิการเป็นสีทอง ตั้งชื่อแล้วนะว่าทองเบี้ยว นี่ทองเบี้ยวอยู่ไหนเนี่ย นี่เป็นปลาทองเป็นปลาคาร์ฟที่กลัวมากเพราะเพิ่งมาวันนี้ ดูนี่ทองเบี้ยวมันจะแอบอยู่ในนี้ ต้องก้มดูหายากมาก เป็นปลาคาร์ฟพิการที่เขาบอกว่าที่ได้มาจากที่เขาให้มานะ อันนี้เป็นตู้ลูกปลานิลแล้วก็ พวกปลาแพะคาร์ดินันปลากัดพวกนี้ อันนี้ลูกปลากัดนะทั้งสามข้อ นี่ดูแพนด้า แต่นะเด็กครับดูต่อ นู่นก็จะเป็นอ่างปลาสอดซึ่งก็มาอยู่นานแล้วแหละ ไปดูอ่างต่อไปกัน ให้ผมว้าไปนู่นเลยไหมไปนะ3 2